ก็มีข่าวนะครับ ในในมาว่านะครับ เวฟ ร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ อาจจะ ไม่มีการผลิตออกมาแล้วนะครับ
เตรียมตัวนะ พร้อมกันนะ One two one two three
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ก็วันนี้จะ เอาสาระความรู้ดีๆมาฝากกันนะครับ ก็ ก็มีข่าวนะครับ ในในมาว่านะครับ เวฟ ร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ อาจจะ ไม่มีการผลิตออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าอะไร ก็อาจจะคงยังมีอยู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะครับ อันนี้คือเป็นข่าวในในออกมานะครับ นี่นะครับ เวฟ ร้อยสิบ ไอ ตัวโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รู้สึกว่า <coughs> เหมือนจะมีการชะลอการผลิตนะครับ เหมือนมีการชะลอการผลิตหรือ อาจจะไม่ผลิตออกมาเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ซื้อออกไปแล้วนะครับ ก็อย่าไปตกใจนะครับ อะไรยังมีนะครับ อะไรยังมีเปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวสุดท้ายรุ่นสุดท้ายของเวฟ ร้อยสิบ ไอ ตัวนี้นะครับ หรืออาจจะมีโฉมใหม่ออกมานะครับ หรืออาจจะ ซุ่มพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ อ่า ก็ ไม่รู้เหมือนกันกับ Honda นะครับ เพราะตอนนี้ชะลอการผลิตนะครับ เพราะ อะไรก็ไม่ทราบ หรืออาจจะเป็นเพราะ เครื่องยนต์มีปัญหา หรืออาจจะเป็นเพราะมีปัญหาทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับ ก็สำหรับใครที่ซื้อออกไปแล้วนะครับ ก็ <coughs> อย่าไปตกใจนะครับ เพราะ Honda เขาก็ยังรับประกันให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เครื่องยนต์รับประกัน สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลนะครับ เซ็นเซอร์หัวฉีดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับ ที่เกี่ยวกับ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ของ Honda นะครับ ตอนนี้ ใครรถที่มีปัญหานะครับ ก็ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดอันเนี้ย เขาเคลมให้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ หรือใครมีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถแอดเฟซผมเข้ามาได้เลยนะครับ ช่างเหลี่ยมเชียงรายเหมือนกับชื่อช่อง YouTube ผมเลยนะครับ ก็แอดเข้ามาเลยนะครับ ตัว ร้อยสิบ ตอนแรกผมก็คิดว่ากำลังทยอยมาปีใหม่นะ แต่ตอนนี้นะครับ ร้อยสิบ บางตาเลยนะครับ ร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้รุ่นเริ่มบางตาแล้วนะครับ เหลือแต่ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ปัญหาจะเจอส่วนน้อยนะครับ ส่วนมากจะเจอ ร้อยสิบ มากกว่านะครับ ที่ผมลงคลิปไปครั้งที่แล้วนะครับ ที่ว่าเครื่องยนต์มีปัญหาเกี่ยวกับ ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะ ที่มีปัญหาอันนี้ก็คืออาจจะเกิด ปัญหา แต่ไม่มีมากเหมือนกับเวฟ ร้อยสิบ ไอ เท่าไหร่นะครับ แต่ ร้อยสิบ ไอ ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่หลังๆมาแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ก็จะเป็นปัญหาล็อตเดิมๆนะครับ ตัวล็อตเก่าๆที่ว่าผลิตออกมาตัวแรกๆเลยนะครับ all new เลย นั่นนั้นคือ new เลยนะครับ ถ้าตัว new นะมีปัญหานะครับ คนที่ซื้อไปก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ อะไรยังมีเหมือนเดิมนะครับ อะไร ที่จะเปลี่ยนยังมีเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวรถอาจจะไม่มีการผลิตแล้ว หรือ อาจจะ พัฒนา เครื่องยนต์ ออกมาใหม่ให้ดีกว่าเดิม นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะนะครับ สำหรับ Wave ร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด แอล อี ดี เครื่องยนต์บล็อกใหม่ โฉมใหม่ นะครับ อาจจะไม่มี ขายแล้วนะครับ หรืออาจจะมี แต่อาจจะเป็นเครื่องยนต์ที่ แก้ไขและพัฒนาขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมออกมาบอก ก็เพื่อที่ให้หลายๆท่านนะครับ ที่ว่าจะรอตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ เวฟ ร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบสอง นะครับ อาจจะไม่มีมานะครับ ก็ทำความเข้าใจก่อนนะครับ อาจจะไม่มีมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ก็สำหรับใครที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ ของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถแอดเฟซเข้ามาได้นะครับ ก็เฟซผมก็ช่างเหลี่ยมเชียงรายเลยนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ